สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์หลุดสองวันอีกแล้วนะครับเนาะหลังจาก สายรูดสายเจาะนะครับก็เดินเดินดีมาอยู่ดีๆนะครับก็หลุดสองวันแล้วนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนะครับผมขอสรุปผลนะครับ เมื่อวานผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกห้าศูนย์สาม ห้าสามนะครับพี่ๆหลุดไปเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้เก้ากับสามหลุดเก้าผลที่ออกหนึ่งเจ็ดเก้ากับศูนย์สองนะครับพี่ๆของเรา ของเรามาสายรูดเนาะสายเจาะไม่มาใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเน้นรอบนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสลับหวยลาวสตาร์เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้ ชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ ในหน้าช่องทาง YouTube ได้นะครับพี่ๆตรงคำว่าช่องชุมชนนะครับเนาะก็พอดีว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อน ทักทายเข้ามาหากันได้นะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็ในกลุ่มก็หลายๆแนวทางนะครับถือว่าได้เฮกันนะครับพี่ๆนะครับนอกเหนือที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube ก็ หลายแนวทางมากๆนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าปังนะครับ ส่วนมากจะเข้านะครับเมื่อวานนี้นะครับส่วนมากจะเข้านะครับส่วนน้อยที่จะหลุดนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นบางวันนะครับเนาะท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองเข้าไปติชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบก็สามารถออกมาได้นะครับ ของเราวันนี้นะครับพี่ๆขอให้มาเนาะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่ๆก็ ขอนอกเรื่องนิดๆนะครับเนาะใกล้วันแม่แล้วนะครับก็มีหลายท่านที่โพสต์นะครับเดินทางกลับบ้านเนาะก็ขอให้ เดินทางกลับบ้านถึงที่บ้านปลอดภัยนะครับเนาะก็มีหลายท่านกลับไปหาพ่อหาแม่หา หาพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าน้องแอดก็ไม่ได้กลับนะครับพี่ติดธุระติดงานนะครับเนาะท่านใดที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วนะครับ สำหรับนะครับแนวทางของเราวันนี้ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า สองศูนย์ สองสาม สองห้า สามตัวผมให้ไปที่สองแปด ห้านะครับผม ขอให้ห้ายังอยู่เนาะ ตัวประกบคู่ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมได้เลข แปด กับเลข สี่ นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข สี่ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า สามตัวผมให้ไปที่ แปดสี่สอง นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางเนาะมาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับขอให้มีความสุขกับ วันอาทิตย์วันหยุดหลายๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ